นี่แหละ
นี่ค่ะ อีหยังนี่พี่น้อง เคยเห็นไหม แย้ค่ะแย้ แย้ลงรู ตอนนี้แย้จริงๆ แย้จริงๆค่ะแย้มีทั้งสี่ตัวแย้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เอามาจาก
เดี๋ยวไปเข็งไหม โอ้ยปลาเข็งบ่มี
นี่มันก็เป็นอาหารคนอีสานเด้อ
เล็กน้อยนะ ต้มหมดแล้ว
แย่ แย่อีหลีแต่ข้าพเจ้าบ่เคยกินค่ะ ข้าพเจ้าบ่เคยกินเด้อค่ะสัตว์ประหลาด ก็บ่เคยกินแต่ว่าก็คนในครอบครัวก็กินอยู่ บ่ดราม่าเนาะมันเป็นอาหารเนาะ ไม่ดราม่านะคะมันเป็นอาหารคนอีสานเนาะ เป็นอาหารคนอีสานเด้อนี่ก้อยแง่ ก็พันเป็นสัตว์ชนิดคล้ายๆน่าจะสายพันธุ์เดียวกันกับกระป๋อม มันก็คือไดโนเสาร์นี่เด้คือคล้ายๆไดโนเสาร์อีหลีวะ ให้จับก็บ่กล้าจับเด้อค่ะนี่เด้อนี่ย้าน ย้าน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 อยู่ หน้าเหมือนงู ตัวเหมือน จิ้งจกจิ้งเหลนอันนี้อยู่ในกระสอบนะคะ นี่นี่นี่ตัวที่มันยังไม่ นี่ นี่ อืม แย่ค่ะอันนี้ก็ เคยเล่นแต่สมัยน้อยๆบักแง่หลงหู สมัยยังน้อยเล่นบักแง่หลงรู ม่วนคือหยังนี่เล่นแง่หลงรู แล้วก็เคยเห็นแล้วด้วยแย้หลงรูเนี่ยเคยเห็นแล้วจริงๆเหตุการณ์จริงๆก็เคยเห็น มีอยู่ครั้งหนึ่งเดินทางไป อำเภอสาสขันจะเขาในเมืองกาฬสินธุ์ แถวนั้นมันจะมีสวนสะออนเขาเรียกสวนสะออนเนาะข้ามสะพานเทพสุดาไปจะมีสวนสะออน แต่ก่อนนี่ยังบ่มีสะพานดอกค่ะข้ามเรือโปะข้ามโปะไป ข้ามโปะไปบัดนี้ไปทารถอยู่ทางพุ่นทา เห็นแง่ตัวนึงแล่นแล่นพอเห็นคนมานี่มันแล่น เห็นคนเดินมันแล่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 นกายหู้เว้ย แล่นกายหู้เจ้าของ <laughs> แล่นกายหู้เจ้าของไปเบรกก้นหลดไงทวนเลย นั่นคือที่มาของคำว่าแง่หลงหู้ แย้หลงรู แย้หลงรูก็มีอีหลีเคยเห็นแล้วแล่นกายหู้เจ้าของหลงหู้เจ้าของ บัดนี้ก็เลยไม่มันเลยมาเป็นการละเล่นของเด็กน้อยภาคอีสาน คือสิมีกันเล่นกันหลายคน เล่นกันหลายคนยามยามเล่นก็ไปเล่นกันหลายคนเด้ เฮ็ดวงกลม ตีวงเป็นวงกลมหมายที่ตัวเองไว้ที่ใครที่มัน แล้วก็นับไป นับนับนับหรือร้องเพลงก็ได้ถึงเวลาก็ปี๊ดเป่านกหวีดปี๊ด แล้วก็ประจำที่ตัวเองบางคนก็หลงที่ตัวเอง ก็เหมือนแย้หลงรูเหมือนเหมือนเก้าอี้ดนตรีอ่ะ เออคล้ายๆเก้าอี้ดนตรีเด็กแย้หลงรู เป็นแย้หลงรูเด็กน้อยสมัยนี้เคยเล่นบ่แล้วเล่นแต่โทรศัพท์ แย่หลงรูค่ะม่วนคือหยังแต่สมัยน้อยๆเล่น แย้หลงรูจังจังไม่ร้องลูกไม่หาไม่เอาไม่ดู นินจังก็จะดู อ่ะนินจังก็อยากดูโอ้ยมีไม้กวาดด้วย เป็นที่แขวนไม้กวาด นินจังก็อยากดูนะคะขึ้นเก้าอี้ดู <laughs> นี่ เห็นไหมเอามันได้ไหม เอามันได้ไหม จะเอามันไปทำไม อยากเล่นอยากกัด ไม่เอาไม่หาไม่เอาไม่ดู ไม่ดูมันหรอกปล่อยมัน จะเอามันทำไมจะเอามันมาทำไมฮะ นินจังจะเอามันมาทำไมครับ มันก็อยู่ของมันดีๆนะลูกไม่ต้องเอามันหรอกเนาะ ไม่เอามันหรอก เนาะ ไม่เอามันหรอกเนาะ มาขอมือก่อนถ้าจะเอาขอมือมาไม่ขอมือมาขอมือเลย ได้ด้วยเหรอขอได้ด้วยเหรออยากได้มาขอมืออีกข้างเนาะ โอ้ยขอมือได้ด้วยสองมือครับสองมือสองมือขึ้นไม่ได้กลัวตกเก้าอี้ สองมือขอมือก่อน ดีมากดีมากขอมา ขอมือมาทางนี้ ดีมากโอ้โหเก่งจังเลย เอาดูเอาดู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 
ฮะ โอ้ยช่วยงงแล้ว
ดูใกล้ๆนี่มันอยู่ในกระสอบนะ มันก็นอนหลับ แอ้งแมงอยู่